สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคของปลาคาร์ฟนะครับ ตอนนี้ ก็ถึงหน้าหนาวแล้ว โรคที่ตามมาในหน้าหนาวเนี้ยที่เป็นและรุนแรงที่สุด ก็น่าจะเป็นโรคที่เรียกว่าอิก หรือโรคจุดขาว เรามาทำความรู้จักกับอิกกันก่อนเลยครับ วงจรของอิกจะมีอยู่ 3 ระยะ ระยะแรก อิกจะเกาะอาศัยอยู่กับตัวปลา เพื่อกินอาหาร โดยมันจะอาศัยอยู่ในส่วนเยื่อบุผิวหนังของปลาหรือในเหงือกของปลา และกินของเหลวจากตัวปลา เมื่อมันโตเต็มวัยมันจะออกจากตัวปลา และว่ายน้ำเพื่อหาวัตถุใต้น้ำเกาะ เช่นก้อนหินใต้น้ำ ท่อสะดือ สะดือเทียม ท่อน้ำพุหรืออื่นๆ ที่วางระเกะระกะอยู่ใต้บ่อหรือใต้น้ำ โดยในระยะนี้ อิกจะสร้างเกราะขึ้นมาคุ้มกันตัวมันเอง และมันจะแบ่งเซลล์ตัวมันเองออก มีขนาดเป็นจำนวนมาก 200 ถึง 800 หรือมากกว่า 1,000 เซลล์ ในขั้นตอนนี้อิกจะมีภูมิต้านทานสูงมาก สารเคมีใดๆไม่อาจทำอันตรายหรือกำจัดมันได้เลย และในระยะที่ 3เนี่ยเมื่อมันแบ่งตัวได้ขนาดเต็มที่แล้ว ไอเซลล์ลูกของมันก็จะเจาะเกาะออกมา เหมือนลูกไก่เจาะเปลือกไข่นั่นเองครับ ตัวของอิกในขนาดนี้จะมีขนาดประมาณ 30-50 ไมครอนเท่านั้นเอง และมันสามารถว่ายน้ำได้เป็นอิสระ มันจะหาตัวปลาเพื่อเกาะอาศัย หากตัวอิกในระยะนี้ไม่สามารถหาปลาหรือสิ่งมีชีวิตในน้ำอาศัยได้ ตัวของมันเองก็จะตายภายใน 2-3 วัน ในวงจรของอิกเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 8 วันในการครบรอบของตัวมันเอง ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมในบ่อ เช่นอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 26 องศาเซลเซียส อาการของโรคอิกเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นก่อนว่าปลาเริ่มเป็นแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่า ปลาจะว่ายแฉลบขึ้นเหนือบ่ออย่างรวดเร็ว หรือมีการโดดขึ้นมาเหนือน้ำ และปลาก็จะว่ายเอาตัวถูวัตถุที่อยู่ในบ่อ หรือขอบบ่อ เราอาจพบว่าผิวหนังของปลาบวมขึ้น และปลาจะขับเมือกมากขึ้น เราสังเกตได้ว่าน้ำจะมีกลิ่นผิดปกติ ในกรณีที่ปลาติดเชื้ออย่างรุนแรง ปลาจะมีลักษณะอาการว่ายน้ำที่เชื่องช้าและไม่กินอาหารเลย ถ้าเราสังเกตจากภายนอก เราจะเห็นจุดสีขาวตามตัว เหมือนฝุ่นแป้งที่เกาะติดตามเสื้อผ้าหรือกางเกงนั่นเอง การกำจัดตัวอิกทำได้โดยใส่สารเคมีลงไปในบ่อ เช่น ฟอร์มาลีน ในส่วนของฟอร์มาลีน อัตราส่วนคือ 25 ซีซีต่อน้ำ 1 ตัน และแช่ปลาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง จากนั้นให้ลดน้ำและเปลี่ยนถ่ายน้ำ หรือใส่มาลาไคต์กรีนในอัตราส่วน 2 กรัมต่อน้ำ 1 ตัน แต่ในส่วนของมาลาไคต์กรีนเนี่ยเราแช่ระยะเวลาสั้นๆ แค่ 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเราใช้ปริมาณไม่ถูกต้อง อาจจะไม่สามารถกำจัดตัวอิกได้ หรือถ้าปริมาณมากเกินไป ปลาก็อาจจะเป็นอันตรายได้ อาจจะใช้การใส่เกลือในอัตราส่วน 5 กิโลกรัมต่อน้ำ 1 ตัน ในส่วนของเกลือเนี้ยสามารถแช่ได้เป็นระยะเวลานาน 3-5 วันเลยก็ได้ แต่ต้องพิจารณาดูในตัวปลาเป็นหลัก ว่าปลามีความเครียดขึ้นหรือมีโรคแทรกซ้อนหรือไม่ และสารอีกตัวที่นิยมใช้อยู่ก็คือเมทิลีนบลู แต่ในประเทศไทยน่ะเมทิลีนบลูเนี่ยเป็นสารหายากและราคาสูงการใส่สารเคมีเนี่ยจะทำลายอิกได้ประมาณ 90-100% ในขณะที่อิกกำลังเป็นตัวอ่อน ถ้าหากในช่วงนี้เราทำการย้ายปลาหรือนำปลาไปพักที่อื่น เมื่อตัวอ่อนไม่มีปลาหรือสัตว์มีชีวิตเกาะ ภายใน 2-3 วัน ตัวอ่อนของอิกก็จะตายหมดบ่อไปเอง แต่ปัญหาส่วนใหญ่คือเราจะสังเกตเห็นอิกได้อย่างชัดเจนก็เมื่อมีจุดขาวขึ้นตามตัวปลาแล้ว แต่เมื่อใดหากปล่อยให้มีจุดขาวเกาะที่ตัวปลามากก็หมายความว่าปลาเริ่มมีอาการหนักแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากเราสังเกตและรู้แต่เนิ่นๆว่าในบ่อมีเชื้ออิก เราสามารถจะกำจัดได้ง่ายขึ้น วิธีใส่สารเคมีเพื่อกำจัดให้ได้ผลดี ในทางปกติเราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวอิกเมื่อเป็นตัวอ่อนอยู่ในช่วงวันไหนหรือเวลาใด แต่เรารู้ว่าในวงจรชีวิตของตัวอิกมีระยะเวลาประมาณ 8 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มใส่สารเคมีในวันแรก เราจึงสมควรเว้น 2 วันและใส่สารเคมีซ้ำอีก1ที ในการใส่สารเคมีที่กำจัดอิกได้ถึง 100% จึงเป็นสูตรที่เรียกติดปากกันมาว่า 147 นั่นเองล่ะครับ เพราะหากว่าในวันที่ 1 เราใส่สารเคมี แต่ว่าตัวอิกยังเริ่มอยู่ในระยะที่ 1 เพราะฉะนั้นตัวอิกจะกลายเป็น ตัวอ่อนในระยะที่ 3 คือในวันที่ 7 เมื่อเราใส่สารเคมีในวันที่ 7 ก็จะสามารถกำจัดตัวอ่อนของอิกได้หมดไป หรือ เมื่อเราใส่สารเคมีในวันแรกแต่ ตัวอิกอยู่ในระยะที่ 2 แล้ว และเราใส่สารเคมีในวันที่ 4 ตัวอิกก็จะเป็นในระยะที่ 3 คือตัวอ่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการใส่สารเคมีในวันที่ 1 4 7 จึงเป็นการกำจัดอิกได้อย่างแม่นยำและ 100% ด้วย แล้วเมื่อเรากำจัดอิกได้แล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการรักษาตัวปลาตามอาการของปลาต่อไปนั่นเองครับ แต่ถ้าเราคุมน้ำในบ่อให้มีอุณหภูมิไม่ให้ต่ำหรือมากกว่า 21 คือ มากกว่า 26 องศาเซลเซียส แต่ไม่เกิน 30 เซลเซียส อุณหภูมิในระยะนี้จะทำให้อิกตายได้ การใส่สารเคมีในบ่อ 147 นั้น สามารถใช้ได้ผลดีกับโรคอิก แต่ในปรสิตชนิดอื่น อาจจะต้องปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการใส่สารเคมี ให้มากหรือน้อยตามตัวของปรสิตนั้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้โดสนี้กับปรสิตตัวอื่นๆหรือชนิดอื่นเสมอไป หากคุณมีข้อสงสัยประการใดหรือมีคำถาม หรือต้องการให้ทำคลิปและวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถบอกมาได้นะครับ โดยช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ สาระดีๆกับช่อง Baanpacarp -Nichada แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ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 